ไม่ใช่ขอรับท่านอาจารย์ เรากำลังปรึกษาเรื่องการเก็บตัวบ่มเพาะกันอยู่นะขอรับ <laughs> ฮิฮิฮิ เก็บตัวบ่มเพาะงั้นเหรอ เวลานี้ไม่ใช่เวลามาเก็บตัวบ่มเพาะแล้ว ข้ามาที่นี่เพราะว่าข้ามีภารกิจใหม่มาให้กับพวกเจ้าทำ ภารกิจใหม่งั้นเหรอ แย่ละสิ ทำไมต้องมีภารกิจใหม่เข้ามาในเวลานี้ด้วยนะ เฟิงห่าว เจ้าสะดวกหรือไม่ หรือว่าเจ้ามีข้อโต้แย้งใดหรือเปล่า อาจารย์หลิว ข้าไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ข้าขอไม่เข้าร่วมภารกิจนี้ได้หรือไม่ขอรับ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ปฏิเสธงานที่ข้ามอบหมายให้หรอกนะ เป็นไปได้ไหมว่าอาจารย์หลิวจะได้ยินสิ่งที่ข้าคุยกับปรมาจารย์ห้าวเทียน นางจึงจงใจขัดขวางไม่ให้ข้าไป ช่างไร้เหตุผลสิ้นดี ข้าได้รับข่าวเกี่ยวกับสุสานเจ้าแห่งความว่างเปล่ารุ่นก่อนมา เอ่อเอ๊ะ เจ้าแห่งความว่างเปล่างั้นเหรอ สถานที่ตั้งอยู่ภายในซวนหมิงเทียนในตำนาน ข้อกำหนดภารกิจของข้านั้นง่ายมาก ตราบใดที่พวกเจ้าสามารถบุกเข้าไปในสุสานและรอดชีวิตกลับมาได้ แค่นั้นก็ถือว่าเสร็จภารกิจแล้ว ข้าขออวยพรให้พวกเจ้าโชคดีก็แล้วกันนะ
อะไรนะ เจ้าแห่งความว่างเปล่างั้นเหรอ
ซวนหมิงเทียน
โอ้พะโล้เป็ดผัดเผ็ดต้มยำ เราจะรอดชีวิตกลับมาได้ยังไงล่ะทีเนี้ย
ดูเหมือนว่าอาจารย์หลิวจะตั้งใจให้ทุกคนไปกับข้า บางทีนางอาจจะได้ยินบทสนทนาระหว่างข้ากับปรมาจารย์ห้าวเทียนจริงๆ หรือว่านี่คือสิ่งที่นางต้องการจะสื่อ
เฮ้ยไม่เอาอะข้าไม่ไป แทนที่ข้าจะไปที่ซวนหมิงเทียน สู้ไปให้อาจารย์หลิวทุบตีข้าเสียยังจะดีกว่า ข้าไม่เชื่อหรอกนะว่านางจะทุบตีข้าจนตายจริงๆนะ
พี่หลง รอเดี๋ยวก่อน ข้ามีวิธีเข้าไปในซวนหมิงเทียน
เจ้ามีวิธีจริงๆงั้นหรือ
ข้ารู้จักใครบางคนที่สามารถพาเราเข้าไปในซวนหมิงเทียนได้ เอาละ ทุกคนกลับไปที่พักเพื่อเตรียมตัวก่อนเถอะ เราจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้แต่เช้าตรู่ ณ เมืองเฟิงหมิง
นี่คนที่เจ้าบอกว่าสามารถพาพวกเราเข้าไปได้จริงๆนั่นก็คือปรมาจารย์ห้าวเทียนอย่างนั้นเหรอ เจ้าสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับปรมาจารย์ห้าวเทียนได้ทันทีที่เข้ามาในสถาบัน เจ้านี่มันช่างร้ายกาจซะจริงๆ
ท่านอาจารย์ ทำไมเราไม่ไปที่ซวนหมิงเทียนโดยตรงเลยล่ะ ทำไมเราต้องมาที่เมืองเฟิงหมิงก่อนด้วย
เมืองเฟิงหมิงเป็นเมืองในดินแดนมนุษย์ที่ใกล้กับซวนหมิงเทียนมากที่สุด และมันยังเป็นทางเดียวที่จะไปยังซวนหมิงเทียนได้ คนส่วนใหญ่ที่ต้องการไปยังซวนหมิงเทียนจะต้องพากันมาที่เมืองนี้เพื่อพักผ่อนกันก่อน
ผู้คนที่พากันมารวมตัวในเมืองเฟิงหมิงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็มีจุดประสงค์เดียวกัน ซึ่งก็คือการเข้าไปยังสุสานเจ้าแห่งความว่างเปล่า
เอาละเราจะไปที่สวนหมิงเทียนด้วยข่ายกลเคลื่อนย้ายอันนี้ละ มีอันตรายซ่อนอยู่ทุกที่ในสวนหมิงเทียน พวกเจ้าต้องฟังคำสั่งของข้าทุกถ้อยคำ พวกเจ้าทำได้ใช่ไหม ขอรับ
ขอรับ
ดีมาก เช่นนั้นไปกันเถอะ
ซวนหมิงเทียนตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปไปสู้ ใกล้กับอาณาเขตของมนุษย์ ท้องฟ้าไม่เคยมีกลางวันหรือกลางคืน มีความลับนับไม่ถ้วนที่ซ่อนอยู่ภายในรอยแยกแห่งหุบเขา มันเป็นดินแดนแห่งสมบัติที่มีชื่อเสียงมากของทวีปไปสู้ ยิ่งเป็นสมบัติที่หายากมากเท่าใด ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นที่สวนหมิงเทียนจึงเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงอันชั่วร้ายอย่างยิ่งในทวีปไปสู้
ข้าข้าว่าข้าหลงทางว่ะ จะหลงได้ยังไงมันมีแค่ทางตรงให้เดิน เออ นั่นน่ะสินะ ข้างในนี่มันช่างน่ากลัวซะจริงๆ คนที่เข้าไปล้วนแต่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งเหนือกว่าระดับนักบุญ แต่กลับไม่มีใครที่สามารถรอดชีวิตกลับมาได้เลยแม้แต่คนเดียว
เราต้องเข้าไปจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ นี่สินะส่วนหมิงเทียน ข้าตัดสินใจแล้ว แม้ว่าข้าต้องตกตายไป ยังไงข้าก็ต้องเข้าไปยังสุสานของท่านอาจารย์เป็นคนแรกให้จงได้ แต่ข้ามีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้ทุกคนไปตายตามข้าจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ
น้องเฟิงเจ้ามัวยืนงงอะไรอยู่ หรือว่าเจ้ายอมแพ้กันแล้วงั้นหรือ ข้าขอบอกเจ้าไว้ก่อนเลยนะ ที่ข้ามาที่ส่วนหมิงเทียนในครั้งนี้ข้าไม่มีความตั้งใจที่จะหนีกลับไปด้วยความสิ้นหวังหรอกนะ สถานที่เช่นนี้มันจะเอาชีวิตของข้าไปได้อย่างไร เจ้าเห็นด้วยกับข้าใช่ไหม น้องเฟิงเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลมากเกินไปหรอกนะ เข้าไปยังสุสานของเจ้าแห่งความว่างเปล่ากันเถอะ
ในสถานการณ์ตอนนี้เจ้ายังจะไม่ต้องการพวกเราอีกงั้นเหรอ ดินชิงหมิงของข้าอาจจะมีประโยชน์กับเจ้าก็เป็นได้นะ พี่ห่าวไม่ว่าสถานการณ์ข้างในจะเป็นเช่นไร พวกเราก็จะอยู่เคียงข้างท่านนะ